มันมีทางแยกไป ไม่ต้องไปถึงวังพิกุลได้ไหมครับแยกไปซ้ายมือไปซับไม้แดงเนี่ย ได้ไหม
มีก็มันก็ไปนี่ ไปนี่ ถ้าจะกลับกลับไปก็ไปนี่ดีกว่า
ทางนี้ใกล้กว่าใช่ไหม
เนี่ยไปเนี่ย
อ๋อมันมีทางไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ทางไม่ค่อยดี
ฮะมันเป็นทางลูกรัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะก็พอดี <laughs> ว่างเนาะวันนี้นะครับผมหลังหลังจากผมนะฮะได้ไปที่เขาพวงมานะครับ มันก็ไปได้แค่ครึ่งวันเนาะผมก็กลับมา ไม่รู้จะไปไหนนะพอดีวันนี้หยุดทั้งวันเลยนะครับผมก็เลยขี่รถเล่นมาทางทางร้อยไร่นะครับเลยขึ้นมานะครับทะลุมาถึง บ้านหินดาดใหญ่นะครับผมนะพอดีผมขี่ไป ประมาณ ร้อยกิโลนะครับนะข้างหน้าผมเลยนะ ท่านผู้ชมนะเห็นไหม อยู่ไกลๆนะครับผมผมผมขี่มาด้านหลังนะมันทางมันไม่ดีเลยนะครับผมก็เลาะๆมาเนี่ยตามป่าข้าวโพดนะครับ รถสวยดีนะฮะ ไป ลุย ไหนๆก็มาแล้ว โอ้โหดูทางดิโอ้ย ไอ้ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับพอดีขี่ผ่านเห็นสวยนะฮะก็เลยแวะซะเลยนะครับโอ้โหสวยนะเนี่ยเข้าไปดูข้างในดีกว่ามียักษ์ด้วย ไป เข้าไปถ่ายรูปกัน มาอยู่ใน บริเวณวัดนะฮะเข้ามาเงียบเลย ไม่รู้ว่ามีพระสงฆ์อยู่ที่ วัดหรือเปล่าเนาะ มันเงียบมากนะฮะ <laughs> ถ้ามีก็แต่จะมีน้อยนะครับน่าจะเป็นวัดเพิ่งสร้างด้วย รูปใหญ่เลยนะ ยักษ์องค์ใหญ่ สวยนะครับ อืมใหญ่นะเนี่ยท้าวเวสสุวรรณ นะครับโอ้โหใหญ่มากนะฮะ นี่ อย่างใหญ่เลยนะ นะครับไปเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ครับก็ นะครับได้พูดคุยกับเจ้าอาวาสนะครับผมนะก็ได้ รู้ข่าวสารหลายๆอย่างนะครับกับวัดนี้ นะครับถือว่าเป็นวัดที่กำลัง บูรณะใหม่ รวมไปถึงศิลปะนะครับในการตกแต่งในวัดนะครับเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจเลยนะฮะนี่ก็เพิ่งทำได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เขาบอกว่า ต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องสร้างเยอะเลยนะครับผมก็หวังจากแรงศรัทธานะครับผมชาวบ้านเนาะแล้วว่าใครที่ ชอบนะครับหรือว่าศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนามาทำบุญกันได้นะครับนะครับตอนนี้ก็หมดเวลาผมแล้วนะฮะเดี๋ยวเดินทางกลับแล้ว <laughs> นะครับมาเจอโดยบังเอิญมากๆเลยนะครับที่นี่หมดเวลาแล้วค่ำแล้วเดี๋ยวต้องเดินทางกลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เขาได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็ พื้นที่คล้ายๆว่า เหมือนกับแบบโบราณอะไรประมาณเนี้ยพอเข้ามาแล้วก็มันมีความอิ่มใจกลับไปนะ จะเกิดเกิดขึ้นเองโดยเขาเรียกว่าโดยอัตโนมัติ
ครับ